แดกไม่เหมือน ก็เหมือนน้องเงินพี่ต้องเอาอย่างมาน้ำแล้วก็แดก มันเดี๋ยวมันแทงลูกจะคุยดู
โอ้ยน้ำอ่ะ
หมดแรง เชียงใหม่อ่ะ เอาก็มันเข้ารอบ ไม่จะลอง เอาไว้ไม่ดัก ต้องนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยลง
แม่เดี๋ยวมีนี่ครับแม่ครับแม่ครับเดี๋ยวมีแอมบูกับไอ้ต่อครับ แอมบูไอ้ต่อ
ไม่รู้อ่ะ
น้ำหมด
เพราะกูจะ มันโดนต้ม เราไม่ดูเชิงหรอก
กูตึงมันแหละ
โอ้ไม่หั่นมาในจานนี่
ต้องให้กูหันอีกเพื่อไม่เข้าใจ
กินไปหลายน้ำแล้วเนี่ย
นี่ก็ได้เยอะแล้ว
กุ้งอ่ะเฮ้ยกุ้งอ่ะเฮ้ยโอ้โห ปลาหมึกอยู่
ทำไมเทียนมันโชติช่วงชัชวาลใช่ไหม
เนี่ยเครื่องดูดเนี่ยแม่อยู่ตรงเครื่องดูดป่ะ
นี่ขนาดดูดแล้วเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลย น้องไบร์ทไม่ยืนถือเร็ว ไบร์ทไม่ยื ถือเร็ว ไปยืนถือเร็ว เอ้ย เอาให้มันเป็นระเบียบหน่อยเอาใหม่ Happy birthday to you แล้วไม่ไปไม่ถือให้ป้า Happy birthday to you
ครับผม ขอบคุณแม่อ้อมากนะครับ และขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะ
หน่อยนะแม่ง
แรมแล้วแรมสั่งอะไรไปยังมายัง
อะไรอ่ะ
มายังมาครบยัง
ยังนั่งรออยู่
แล้วมันเพิ่งมาเสิร์ฟอาหาร แล้ว
สรุปมายัง โอ้ยเดี๋ยวชีสมันใจนี่อะเนี่ยไหนแม่ลองดูดิ
อ่ะไอ้เนี่ยเนื้อเนี่ยกูสั่งสี่ถาดปลาหมึกยังไม่ได้เลยปลาหมึกสามอีกสี่สามชั้นอีกสาม
โอ้ยืดแล้วอะแรมดูดิ ยืดแล้ว
กูสั่ง
5 นาทีนะสั่งเพิ่ม5 นาทีนะ
ไม่
แล้วไปวางทำไมวันนั้น
สั่งมาเลย
มันมาช้าจัง
อ๋อ
อันนี้คือยังไม่ได้
ไอเดียโคตรดีเลยอะ
มันจะร้อยมึงไหม มันร้อยมึงป่ะ ร้อยเหรอโอเค
ร้อนเลย
ก็มันไปเสิร์ฟ
เฮ้ย
เอาเชื่อ
สั่งให้นี่เหรอหมดอีกแล้ว